สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือ กกนสำหรับผู้ชาย ที่เพิ่งจะมาส่งผมเมื่อ สิบห้า นาทีที่แล้วนะครับ ในราคา แปดสิบสี่บาท นะครับผม แปดสิบสี่บาท นะ ใครสนใจไปหาดูกันได้ใน TikTok นะครับ นะหรือถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ให้นะครับ มาดูกันเลยว่า แปดสิบสี่บาทเนี่ยมันจะคุ้มขนาดไหนนะครับ แต่ดูจากรีวิวแล้วดูจาก รูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับ ผมชอบที่มันดูแบบ colorful ดีสวยดี ผมก็เลยสั่งนะครับมาดูกันเลย ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจสร้อยคอหมาผมนะครับ จัดไปเลยครับที่ ผมซื้อที่ไหนวะ ไม่รู้พูดออกสื่อได้ไหมนะ มันไม่ใช่ TikTok ไง ผมก็ไม่แน่ใจ ยังไงครับ แปดสิบสี่บาทครับผม ที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะ สีสันตรงขอบ ของมันนี่แหละครับดูแล้วมันใส่แล้วมันรู้สึกแบบ มันดูแบบ เข้าใจไหม เข้าใจเราไหมอ่า นะครับ แปดสิบสี่บาทได้มากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาห้าตัวนะครับ มันดูแล้วมันแบบ คือถ้าจะให้เทียบกันในห้างนะ สภาพนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือไม่ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมนั่งอยู่ที่บ้าน แปดสิบสี่บาท เหตุผลอะไรผมจะไม่ซื้อครับผม หนึ่ง สอง สามสี่ห้า โดยเฉพาะ สีเหลือง ผมคนชอบสีเหลืองนะครับ อ่ะผมให้ดูใกล้ๆ นะครับ ลักษณะการยืดนะครับ ลักษณะการยืดนะ การตัดเย็บข้างในนะครับ ไม่ได้แย่กว่าแบรนด์ดังๆนะครับ แล้วผ้าก็เป็นผ้ายืดนะครับ นะครับผ้ายืดนะแบบนี้แห้งเร็วแน่นอนนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าแห้งเร็วแน่นอน กับของผมที่เคย ที่เคยใช้นะครับ อย่างอื่นนะครับ คือกกนเนี่ย เราต้องบอกงี้ว่า ถ้าเราใช้ผ้าฝ้ายนะครับ มันอับมันชื้น มันโอกาสขึ้นรานะครับ แต่ถ้าเป็นใยสังเคราะห์ มันอาจจะนุ่มน้อยหน่อย แต่มันแห้งและมันโปร่งสบายกว่านะครับ สังเกตด้านในครับ นี่เขาใส่ใจนะ เขาใส่ใจนะ ดูนะครับ เขาใส่ใจนะครับ ดูนะครับ ดูแล้วมันโอเคอะนะครับนี่ครับผมสั่งไซส์ L นะ Made in China. So this is made in China again because it's a TikTok. TikTok number one, TikTok very good, TikTok super top นะครับ I love TikTok นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลืมไปเลยครับว่าเรื่องเดินห้างนะครับ เดินห้างคือไปกับแฟนไปกับคนรู้ใจไปกับพ่อแม่ครอบครัวนะครับ ไปหาข้าวกินไปโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ซื้อของทุกวันนี้นะครับ มีคนรีวิวให้ดูอย่างนี้ครับผม มีคนรีวิวให้ดูอย่างนี้นะครับ สินค้า เหมือนเราไปซื้อเองนะครับใครห้าหกห้าแปดจะสั่งไซส์ L เอ็กซ์ แอล อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนผมใช้ไซส์นี้ครับ เพราะว่าผมชอบอะไรที่มันรัดๆสักนิดหนึ่งนะครับนะครับ ไปตำกันได้ที่ TikTok นะครับ แปดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะมีโปรอยู่นะครับ อาจจะมีโปรถูกกว่านี้อยู่ แปดสิบสี่ บาทนี่คือรวมส่งนะครับ ไม่ได้บวกส่งนะ แปดสิบสี่ บาทนี่คือจบเลย คือผมอยู่ที่ภูเก็ตส่งมาจากไหนไม่รู้แต่ แปดสิบสี่ บาทนะครับใครไม่ซื้อ ผมซื้อครับ